สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็มาเจอกับมอนอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มอนก็มีแนวทางของแม่น้ำหนึ่งมาฝากกันนะคะ เป็นหวยรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 กันยายน 2563 นี้ แม่น้ำหนึ่งก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะคะ เนื่องจากงวดที่แล้วหลุดไป งวดนี้เอาคืนเจ้ามือนะคะ หวยรัฐบาลไทยงวดนี้ แม่น้ำหนึ่งก็บอกว่า ฟัน5หางเดียว 572 575 เม็ดเดียว 52 ตัวเจาะนะคะก็จะมี 57 72 55 ตัวเลขที่มอนอ่านมา ท่านผู้ชมก็อย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงนะคะ การไว้ ท่านผู้ชมถูกใจหรือชอบตัวไหน ก็อย่าลืมจับจองซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ รีบไปซื้อไว้นะคะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ และนี่ก็เป็นแนวทางเท่านั้น เพื่อให้ท่านผู้ชมเก็บไปพิจารณาดูนะคะ และก็ยังมีเลขทะเบียนรถตู้มาฝากด้วยนะคะ เป็นรถตู้ที่แม่น้ำหนึ่ง ซื้อมาถวายให้กับครูบาไก่ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมเลขทะเบียนรถนะคะ คือเลข 4406 เพราะส่วนมากถ้าแม่น้ำหนึ่งซื้อรถคันไหน เลขก็มักจะออกคันนั้นประจำนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องของมอนด้วยนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง ก่อนอื่นมอนก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของมอน จงโชคดีและรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ เจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้มอนต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ